สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ฝนกำลังตก ค่อนข้างหนักค่ะ วันนี้วันจันทร์เนาะ บรรยากาศหน้าบ้านทุกคน ตกมาสักพักหนึ่งแล้ว น้ำไหลนองแล้วนุ่น ไหลลงท่อ พอดีถนนมันค่อนข้างเอียงเนาะ มันก็จะไหลลงที่ต่ำ ไหลลงได้ง่าย อากาศเย็นฉ่ำค่ะ ท้องฟ้าปกคลุมด้วยเมฆค่อนข้างหนานะคะทุกคน น้ำที่แบบหลังคาก็ไหลหยดย้อย ลงมาปะทะพื้น เสียงดังต๊อบแต๊บต๊อบแต๊บต๊อบแต๊บ ตอนนี้บ่ายสองกว่าค่ะทุกคน เด็กกำลังจะเลิกเรียนไม่รู้ว่าจะกลับบ้านยังไงเนาะ คงจะลำบากอยู่นะ คนไหนแบบไม่มี ไม่มี ไม่มีร่ม ต้องรอให้ฝนเอี้ยนสักหน่อยเนาะ ลูกชายจะกลับยังไงไม่รู้อะ ถ้าไปรับก็ไม่รู้จะเจอกันไป เพราะว่าคนอาจจะเยอะ อืม โอเค ขอบคุณนะคะ ขับขี่ปลอดภัยนะคะ ฝนตกค่ะ ขับรถเข้าไปนะคะ ท่าทางจะตกหนานานอยู่ เทลงมาแล้วก็ ท้องฟ้าค่อนข้างเข้ม ท้องท้องฟ้าค่อนข้างแบบ ปกคลุมด้วยเมฆหนาตึ๊บ เทลงมาเทลงมาเทลงมา โอ้ หนักเลยอ่ะ